สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านเนาะ <laughs> วันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยอีกแล้วค่ะนะคะ วันนี้นะคะยายจ่อยก็จะนำเสนอเนาะทำชั้นง่ายๆนะคะทำชั้นวางของง่ายๆสไตล์ยายจ่อยเลยล่ะค่ะนะคะ ก็คือมันเป็นไอเดียแล้วก็ความคิดของยายจ่อยเนาะนี่เลยกับการทำชั้นนะคะทำชั้นไม้เนาะนี่นะคะพี่น้องค่ะเนาะ กับความดื้อความซนของยายจ่อยนะคะโอเคเนาะพี่น้องค่ะก่อนอื่นนะคะยายจ่อยต้องขอขอบพระคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะที่ มาส่งกำลังแรงใจนะคะมาเป็นกำลังใจให้ยายจ่อยเสมอเลยนะคะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะขอขอบพระคุณจริงๆนะคะเพื่อนใหม่นะคะฝากกด ซับสไครบ์ เนาะเป็นกำลังใจให้ยายจ่อยเนาะฝากกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ยายจ่อยด้วยนะคะเนาะ ก็มาค่ะชมกันต่อนะ <laughs> กับชั้นวางของภูมิใจเสนอมากเลยนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> มันเป็นอะไรที่ภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะพี่น้องกับความคิดความอ่านสำหรับตัวยายจ่อยแล้วอ่ะยายจ่อยส่วนโดยส่วนตัวเลยนะก็คืองานบ้านงานเรือนนะคะยายจ่อยจะไม่ค่อยอืม นะแต่ถ้าเป็นงานพวกนี้ยายจ่อยจะมีความคิดความความความอ่านที่ว่ายายจ่อยอยากจะทำอะไรยังไงนะคะนี่นะคะก็เป็นอุปกรณ์ของเล่นของยายจ่อยซึ่ง ยายจ่อยนะคะก็เป็นคนอะไรที่แบบชอบประมาณนี้นะคะเนาะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะว่าอะไรยังไงนะคะมาชมกันเนาะนี่นะคะพี่น้องค่ะอย่างก่อนอื่นเลยเราก็มาชมอุปกรณ์ก่อนนะคะแน่นอนนะคะก็ของเล่นของยายจ่อยละค่ะนะคะก็ตัวนี้ใช้สะดวกสบายมากนะคะก็คือชาร์จแบตเตอรี่ใช่ไหมใช้แบตเตอรี่แล้วก็มันไม่ต้องมีสายนะคะมันไม่ต้องมีสายมีอะไรเลยใช้แบตเตอรี่สามารถยิงได้ทั้งวันนะคะยายจ่อยนั่งยิงแล้วก็ <laughs> จัดการอยู่คนเดียวนะคะแล้วก็มีตะปูนะคะแต่ละไซส์แต่ละการใช้งานนะคะมันก็จะแตกต่างกันไปนะคะมันจะมีอีกนี่นะ อ่าตะปูยายจ่อยหายไปไหนอีกหนึ่งกล่องนะคะนี่นะคะแต่ละไซส์นะคะไซส์นี้ก็จะยิงเอ่อเขาเรียกอะไรตรงนี้นะคะหัวตรงนี้คือจะยาวหน่อยอะไรหน่อยประมาณนั้นนะคะมันจะมีไซส์สั้นด้วยนะคะก็ไม่ทราบว่าไซส์สั้นยายจ่อยเอาไปไว้ไหนแล้วนะคะส่วนใหญ่ยายจ่อยจะใช้ตะปูเกลียวทั้งหมดนะคะพี่น้องเนาะอืมมาค่ะมาชมกันนะคะนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะชั้นวางของของยายจ่อยเนาะสามารถวางไม่ใช่วางแต่ต้นไม้หรือว่าอะไรชั้นนี้ก็จะวางได้ เอ่อหลายสิ่งหลายอย่างละค่ะแล้วแต่พี่น้องจะทำชั้นวางของเอา ไปวางอะไรนะคะเนาะยายจ่อยขอบอกแบบนี้ดีกว่าเนาะนี่นะคะก็จะสามชั้นประมาณนี้นะคะถามว่าเอ่อแน่นหนาไหมนะคะเดี๋ยวยายจ่อยลองโยกให้ดู นี่นะคะอุ๊บ นี่นะคะก็คือ แน่นหนาถาวรนะคะพี่น้องแน่น ก็คือคงทนแน่นอน <laughs> ใหญ่ๆยกแล้วลมพัดไม่โค่นนะคะลมพัดไม่โค่นไม่ผ่าง่ายนะคะพี่น้องเนาะ อืมก็ประมาณนี้นะคะพี่น้องแล้วแต่ว่าพี่น้องจะเอาไปใช้เอ่อเขาเรียกอะไร อ่าวัตถุประสงค์คืออะไรประมาณนี้เอาไปใช้อะไรเอาไปวางอะไรแต่ก็ทำลักษณะนี้ก็โอเคนะคะสามชั้นเนาะยายจ่อยทำสามชั้นประมาณนี้นะคะก็มียายจ่อยมีความคิดอะแล้วยายจ่อยก็เลยไปซื้อไม้นะคะไปซื้อไม้นี่นะคะ ข้างบนเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพี่น้องยายจ่อยก็จะวางต้นไม้ของยายจ่อยบนชั้นนี้นะคะ แล้วก็ชั้นที่สองนะคะวางต้นไม้เนาะก็อืมส่วนชั้นล่างนะคะยายจ่อยจะเก็บของเนาะเก็บของพวกอของอะไรที่อยู่หน้าระเบียงนะคะยายจ่อยก็จะเอาเก็บของประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่ายายจ่อยจะจะเอาอะไรไปเก็บไว้บน <laughs> บนชั้นนี้กันนะคะคือมันมีประโยชน์อะไรที่ว่าเราทำแล้วเราก็เอามาทำแบบนี้นะคะพี่น้องเนาะรูปทรงนะคะรูปทรงเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรายายจ่อยให้ชมต้นไม้ยายจ่อยต่อเนาะค่ะพี่น้องก็
นี่นะ
ต้นกระบองเพชรที่ยายจ่อยได้เป็นของขวัญมานะคะเขาก็ยังอยู่นะคะส่วนต้นนี้เนาะส่วนต้นนี้นะคะยายจ่อยเนาะยายจ่อยก็จัดการนะคะตัดยอดเขาเพราะว่าเขาไม่แตกหน่อแตกกอเขาไม่อะไรเพราะว่ามันไม่มีแสงแดดเนาะพี่น้องเดี๋ยวยายจ่อยจะเอาไปตั้งข้างนอกเช่นเดียวกันเพื่อให้เขาได้รับแสงแดดนะคะส่วนต้นนี้นะคะต้นนี้อยู่กับยายจ่อยมายาวนานนะคะตั้งแต่ยายจ่อยไม่สบายเมื่อปีที่แล้วนู่นไม่สบายแย่ๆแล้วป้าเขาก็ซื้อต้นไม้มาให้ยายจ่อยเนาะยายจ่อยก็คือดูแล้วเขาก็ไม่แตกไม่แยกไม่อะไรก็คือยายจ่อยก็เลยตัดยอดเขานะคะเช่นกันต้นนี้ยายจ่อยก็ตัดยอดนะแล้วต้นนี้ยายจ่อยก็ตัดยอดส่วนยายจ่อยตัดยอดแล้วเอามาทำนี่นะคะยายจ่อยก็เอามาชำนะคะเขาก็เริ่มนะคะเขาก็เริ่มแตกยอดเริ่มงามเริ่มอันนี้แล้วนะคะส่วนยอดต้นนี้นะคะก็มาอยู่ตรงนี้นะคะนี่เขาก็เริ่มแตกแล้วนะคะเขาก็เริ่มแตกแล้วนะคะเขาก็เริ่มโอเคแล้วแหละนะยายจ่อยก็เลยแยกมันเป็นสองต้นซะเลยส่วนต้นนี้นะคะนี่ ก็สามารถแยกได้นะคะสามารถแยกหน่อแยกกอได้เนาะ ส่วนนี้นะคะต้นอ่าตระกูลคล้าของยายจ่อยเนาะนี่นะคะ ตระกูลคล้าของยายจ่อยที่ยายจ่อยทำคลิปว่ายายจ่อยเปลี่ยนกระถางผสมดินใหม่ปรุงดินใหม่อะไรประมาณนี้นะคะเธอก็โอเคเริ่มงามนะคะเริ่มสวยเริ่มงามแทงหลอดแทงหน่อแทงกอมานะคะนี่ส่วนต้นนี้นะคะยังแย่อยู่นะยังแย่อยู่ซึ่งยายจ่อยคาดว่าเขาเป็นใบลักษณะแบบนี้เขาน่าจะประมาณ เอ่อแฉะเกินไปนะคะแฉะเกินไปยายจ่อยก็เลยเอา เอาหินเอาอะไรไปรองใต้ก้นกระถางเพื่อไม่ให้น้ำมันขังแช่นะคะเนาะอ่าก็เลยเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าเธอจะฟื้นไหมนะคะส่วนนี้นะคะนี่ก็ เป็นกระบองเพชรนะคะแคคตัสของยายจ่อยนะคะนี่เนาะแล้วก็ ต้นนี้นะคะนี่เธอก็เริ่มฟื้นแล้วยายจ่อยก็ปรุงดินใหม่เช่นกันนะคะตอนยายจ่อยกลับมาใหม่ๆก็ลอมก็ลอยก็ลอมก็ลอยนะคะ <laughs> อ่าค่ะดูต่อดูต่อนะคะนี่ กับมุมต้นไม้ของยายจ่อยนะคะนี่ ก็คือน้องใหม่นะคะต้นนี้คือน้องเก่าแล้วน้องเก่าแล้วแต่ว่าน้องก็ยังรอดเดี๋ยวยายจ่อยจะจัดการใหม่นะคะนี่น้องใหม่เพิ่งได้มาเมื่อวานพี่น้องเอ๋ยเธอสวยอะยายจ่อยไม่รู้หรอกว่าต้นอะไรนะแต่ว่ายายจ่อยรู้ว่ามันสวยและยายจ่อยก็ชอบนะคะเขาก็คู่กันตรงนี้ก็โอเคสวยนะคะส่วนนี้แคคตัสนะคะ แคคตัสของยายจ่อยเนาะก็ยังสวยนะคะเธอยังอยู่สบายดีนะคะพี่น้องนี่นะคะเธออยู่สบายดีทุกทุกต้นนะ นี่เนาะ นี่ ชั้นหนึ่งนะคะที่ยายจ่อยทำชั้นทำคลิปไว้นะคะนี่นะคะ น้องยายจ่อยก็เลี้ยงดูไว้เป็นอย่างดีประมาณนี้นะคะดูแลทุกวันนะคะเข้ามาทุกวันก็ดูแลกันทุกวันนะพี่น้องนี้ กับมุมต้นไม้นะคะกับมุมต้นไม้ของยายจ่อยเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะห้องนี้ก็จะ ดูว่ามันรกๆสักนิดหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะ <laughs> แต่มันก็จริงอ่ะก็ยายจ่อยเป็นคนชอบต้นไม้นะคะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ ก็โอเคละค่ะนะคะกับฝีมือการทำงานของยายจ่อยแล้วก็ต้นไม้นะคะน้องๆต้นไม้ของยายจ่อยเนาะเดี๋ยวเรามาตามต่อนะคะว่าชั้นนี้ของยายจ่อยจะไปอยู่ตรงไหนทำอะไรยังไงได้บ้างเนาะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะยายจ่อยขอจบไว้ก่อนนะคะขอจบไว้ก่อนไว้เพียงเท่านี้เนาะก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ยายจ่อยด้วยเนาะแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะขอบคุณมากๆเนาะพี่น้องค่ะทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ